สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชมปืนยิงปลาทรงกำคองานทำสีดำด้านนะครับแจ้งราคาไปก่อนเลยนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ เป็นราง เค วัน นะครับ นะครับทรงกำคอไม้ป่านะครับทำสีดำด้านนะครับระบบไกกล่อง Easy Lock Stainless นะครับระบบไกรับประกันให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ เป็นเซฟนกนะครับมีระบบสปริงภายใน ป้องกันเซฟตกนะครับเซฟจะเข้าง่ายนะครับแต่ว่าไม่ตกนะครับเข้าง่ายปลดง่ายนะครับ ป้องกันการลั่นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระบบไกเนี่ยรับประกันให้ตลอดชีพนะครับมีปัญหาตอนไหนสามารถส่งกลับมาเคลมได้นะครับซ่อมให้ฟรีนะครับซ่อมไม่ได้เราเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับ นี่ครับเป็นชุดราง เค วัน นะครับ ราง เค วัน ก็จะมีรูตรงปลายรางนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปวิดีโอทดสอบความแม่นยำของชุดรางเลยนะครับเอาชุดรางตัวนี้นะครับไปยิงเปล่าๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะแปะวิดีโอไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ นี่ครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็จะมีท่อพร้อมสาย พี อี หนึ่งร้อยปอนด์หนึ่งชุดลูกดอกหนึ่งลูกยางหนึ่งชุดแบบนี้นะครับอ่าปีกค้างคาว เป็นสแตนเลสนะครับตามที่เห็นอยู่นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ ตามนี้เลยนะครับติดต่อมาได้สองช่องทางนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปวิดีโอทดสอบความแม่นยำของชุดรางกันเลยครับไปดูครับ ครับวันนี้จะพามาทดสอบชุดราง เค วัน นะครับยิงแบบไม่ใส่ท้ายนะครับชุดราง เค วัน ก็จะมีร่องนะครับเนี่ยครับ ร่องเชือกนะครับเชือกจะเข้าไปอยู่ในรางเลยนะครับลูกดอกจะอยู่ร่องข้างบนนะครับเชือกจะเข้าไปอยู่ร่องข้างล่างนะครับเวลายิงนะครับเชือกมันจะออกมาข้างหน้าหมดนะครับ มันจะไม่ขึ้นมาพันกับยางนะครับทำให้มีความปลอดภัยนะครับเวลายิงลูกดอกก็จะไม่ขาดทิ้งนะครับปลอดภัยแน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเป้าที่ใช้ทดสอบนะครับ ก็เป็นขวดน้ำนะครับเดี๋ยวผมจะเล็งใส่ตรงกลางวงสีฟ้านี่นะครับ เล็งใส่ตรงกลางตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะโดนกลางไหมนะครับ เอาสักสิบเมตรนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ นะครับสิบเอ็ดเก้านะครับสิบเอ็ดเก้ายาวๆก็น่าจะประมาณสิบกว่าเมตรนะครับ เก้าหนึ่งก็น่าจะประมาณเมตรกว่าครับ นี่นะครับจะยิงแบบไม่ใส่รางเลยนะครับเนี่ยครับเอ้ยยิงแบบไม่ใส่ท้ายนะครับมาดูกันครับ ยิงยากหน่อยนะครับ ยิงแบบไม่ใส่ท้ายมันเล็งยากครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะโดนยังไงนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยนะครับ ผมเล็งใส่ตรงวงนี้นะครับ เนี่ยครับ ติดกลางวงเลยนะครับเนี่ยครับเห็นไหมแผลที่มันแตกออกมานะครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ ถือว่ามีความแม่นยำนะครับ เรายิงเฉพาะชุดรางเนี่ยมันยิงยากนะครับ บังคับให้มันอยู่กลางวงเนี่ยยากมากนะครับ มันโดนแค่นี้ก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วนะครับ เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้นะครับปลายังไงก็ไม่รอดนะครับเนี่ยครับ อันนี้ยิงเฉพาะรางเลยนะครับ ไม่ได้ใส่พานท้ายนะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยครับ ชุดราง เค วัน นะครับ